โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็ในวันนี้เราก็จะมาเล่นแรงจัดอันดับอีกแล้วนะเพราะว่า เมื่อคลิปที่แล้วเราเหลืออีก2แต้มจะขึ้นแดงนะครับผมนะก็มาดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับผมมั่นใจว่าขึ้นแน่นอนนะครับ ยังไงต้องขึ้นนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เสียงน่ากลัวน่ากลัวมาก นะวันนี้จะมาเล่นกับแพททินัมนะครับ โอเคเขานกไปแล้วไป แล้วครับน้องชาย ปั๊บปั๊บนะฮะ ไปเลยครับผมนะทุกคน มาดูกันว่าเราจะขึ้นแรงหรือเปล่านะครับผมนะ ว่าเราจะขึ้นเนี่ย อะไรวะ Elite Heroic นะครับ เรามีเป้าหมายสู่ Elite Heroic นะครับ <laughs> นะก็ จาก Elite Heroic ก็ Master แล้วก็ Heroic Elite Master นะครับ มันจะมี Elite Grandmaster หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ไม่น่ามีหรอกนะครับ <coughs> ก็วันนี้ กระตุกครับผมนะไม่มีอะไรมากครับผมกระตุกกระตุกกันไปนะทุกคน จะหาลงไหนวะเสียงดัง ดูชายคนนี้เขาช่างหล่อเหลาเอาการซะเหลือเกินนะครับ ก็ดูเราสินะ เทียบชั้นใครไม่ได้กับเขาเลย ดูคนนี้ก็ โคตรตึงอ่ะดูดิดูดิโอ้โหเย็ดเย็ด โคตรเท่ครับนะ ดูดูโอ้โหคนนี้แรงแดงคนนี้แรงแดงเย็ด บอกแล้วคนเมื่อกี้แรงแดงครับทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
นะ
สู้อย่างมีสไตล์
ไปตรงนั้น
ไอเราก็ไม่ได้เล่น <laughs> เกมนี้มานานด้วยสินะ ทีนี้ก็ <laughs> ว้าวุ่นเลยลำบากเพื่อนร่วมทีมเลยแต่เขาก็จะด่าเราว่าเล่นกากอีกอ่ะทีนี้นะโอ้โห ตรงไหนดีโรงงานไฟฟ้าละกันนะครับลงกับเบอร์4นี่แหละ ช่วยด้วยดิ ตามมา
ตามมา
ตามมา จ้ะ จังหวะนี้มีตัวลงครับมีตัวลง เอาปืนก่อนละกันอาชิบหายแล้วไม่มีปืนให้เรานะครับ สุดยอดมะขามปอแปะเลยนะเนี่ย
ไปตรงนั้น
เพื่อนอุ๊ยไอ้เชี่ยชิบหายแล้ว เราโดน เราโดนเราโดน นี่ไง ไปไหนไปไหนละไอ้ชาย ไปไหนละไอ้ชายอุ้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 ยไอ้เชี่ยเอ้ย <laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ย มันยิงมา ยิงมาแล้วอ้า ไม่น่าเล่นเลยเฮียซ้ำมันก่อนซ้ำเร็วเดี๋ยวโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่น่าเล่นกับมันเลย สัตว์โอ้
ขอโทษ
ขอโทษเพื่อนอ้าว
skill cooldown อยู่
อะไรอ่ะเพื่อน เพื่อนนายทำอะไรเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห เพื่อนนี่อ้าวพวกมึงทำอะไรกันวะเนี่ย เล่นดีไม่เป็นหรือไง ไอ้เย้ยโอ้โหท้อเลยแบบเนี้ย ไอ้สลัดโอ้โห ทำไมแบบเนี้ยไอ้เหี้ย เราไม่รอดเลยฮะโอ้โหสุดยอดมาก ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ ไม่ไหวแล้วแบบนี้ไม่ไหวแล้วชา สลัด โอ้โหสุดยอด สุดยอดมากเลยครับพี่ โอ้โห ชิหายแล้ว นะคนนี้ก็ไม่อยู่แล้ววิ่งก่อนละกันนะ วิ่งก่อนละกันไม่อยู่แล้วละกัน ไปเลยไปเลย นะ วิ่ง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  จะชุบได้หรือเปล่าไม่ชุบครับผม มาชุบวงอะจังหวะนี้ยังไงฮะจะโดนหรือเปล่า จะโดนหรือเปล่าจะโดนหรือเปล่า ไม่ใช่ นะครับผม โอ้โหชุบได้ชุบได้ยังไงก็ชุบได้สวยเพื่อน นั่นแหละ เราจะไม่กวนอีกแล้ว กวนทีที่ตายเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด นะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห มามามาเอาใหม่เอาใหม่ฮะเราลงตรงนี้เลยครับ ผม นะ ไปไปไป let's go วิ่งเลยฮะจังหวะนี้ เราไม่เล่นนะเอเกต ชัวร์ ได้เคี้ยวแล้วแต่เราไม่เอาเคี้ยว อย่างเงี้ยผมต้องการ MP40 วิชปั๊บปั๊บปั๊บปืนอักมาครับผม
ไปตรงนั้น
ยอด วิชาโอ้โหตรงนี้500เหรียญแล้วเนี่ย ยอดสุดยอด กินไอ้นี่ไปอีก งับอร่อยครับ จังหวะนี้มีแต่เบอร์4ครับผมพร้อมบวก ไม่ใช่ดิเบอร์3พร้อมบวกครับ พร้อมบวกนะครับนะ โอ้โหเหรียญอย่างเยอะเลยพี่ชาย โอ้โห อ้าวอะไรนะ ทำอะไรครับเนี่ย มี AK ลูกซองครับผมเอาลูกซองแล้วกัน นะฮะ <laughs> เมื่อกี้แม้เราจะยิง ไม่โดนก็ตามเราก็จะเล่นลูกซองนะ เพื่อ ไปไปไป นี่ครับผมคือปืนที่เราตามหา ใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน Let's go นะครับ ตอนนี้มาดูตี้ของเรามันดูกระเจิดกระจายยังไงก็ไม่รู้นะครับผม นะ เห็ดมีเยอะจัดเลยอะแถวเนี้ย ชุบชบชบไป แบบดิจิตอลดิจิตอล โอ้โห ลองเล่นปืนนี้ดูกันนะผมลูกซอง โอเคเพื่อนเราดาวครับผม สุดยอดครับ นะ สุดยอดครับ <laughs> โอเค วิ่งวิ่งไปก่อนนะครับวิ่งวิ่งไปก่อนนะจ๊ะ ไม่ใช่ เฮ้ยกับระเบิดเอาหน่อย จุบเปื้อนกันละกัน นะครับ นะไปชุบเพื่อนชุบเพื่อน ชุบเพื่อนครับชุบเพื่อน ระแวงจัดเลย อะไรอีกนี่นี่นี่ นี่ของดีครับ เอาให้หมดอะของดีอะนะ มีของมีอะไรหรือเปล่า โอ้โห สุดยอด อะไรอ่ะเฮ้ย ไปก่อนอย่าเพิ่งยิง ไปก่อนสิ เพื่อ เพื่อนเราตายตรงไหนวะตายตรงพีคเลยเหรอ ไปทำไมตรง มีคนเหรอ ชิบหายแล้วไงไอ้เหี้ยไป โดน เราโดนหรือเปล่า โอเค ตัวเดิมเลยเนี่ย ชิบะเบอร์สี่เนี่ยโอ้โห ถอยก่อนถอยก่อนพวก ถอยก่อนพวกนะ ไม่น่าไหวไม่น่าไหว ไม่น่าไหวไม่น่าไหว let's go อุ๊ยไอ้เชี่ย โดนอีกแล้วกู โอ้โห สุดยอด ปืนไรอ่ะ ทำไมเราไก่กาขนาดนี้ไอ้เชี่ยเอ้ย ทำไมเราไก่กาขนาดนี้เพื่อน ไอ้เหี้ยยิงใครไม่โดนเลย โอ้โหอยากจะบ้าตุยฮะอยากจะบ้าตุยนะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด สู้ๆเพื่อน เฮ้ยอยู่ทำไมอ่ะเฮ้ยเพื่อน อุ้ยเกือบตายอะแรงแดงเรา ยังไงเอ่ย ยังงงยังไงฮะ ดีดออกมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โหมาเจออีกครับ บอกเลยว่าชิบหายเลยครับผมนะฮะ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับผม ได้ฮะจังหวะนี้ โดนแล้วหรือเปล่า โอ้ยจังหวะนี้ชุบเบอร์สองมาแล้วครับ โอ้โหแต่ว่า เบอร์สอง เบอร์สองไม่รอดนะครับนะ บาย ไอ้บ้าเอ้ย
ขอของหน่อย
เอาเพื่อนเพื่อน <laughs> เราก็ไม่ได้คิวเหมือนกันอ่ะโอ้โห บ๊ายบาย บ๊ายบาย พังเฮ้ยโดนว่ะ เอาเด โอ้โหโอ้โหโอ้โหตาย ตาย ไอ้บ้าเอ้ย เยสคือแดงแล้วว่ะไอ้เหี้ยบวก13ไม่ได้คิวด้วย ไอ้เหี้ย เยสขึ้นแล้วว่ะทุกคน เราขึ้น เราขึ้นแล้วว่ะ เฮ้ยใจเย็นสิ ไปละไปละไปละ อุ้ยเท่อยู่เนาะ ดูสิ แม่งโคตรเท่ มาเด้ เอาแบบนี้ แบบนี้ดีกว่าที่ดีดูดูดู โคตรเฟี้ยว
พูดจากันเงียบๆแต่มึงทำไม
อะไรอ่ะอุ้ยไปแล้วครับผม มาขอแก้มือหน่อย มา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 เอาไปชุดแรกแดงชุดใหม่
รับทราบ
ไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มามามา Let's go let's go ลงเพครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ลงเพครับน้องๆมาดูกันว่าจะเป็นยังไงยูฮู ยูฮูไม่มีตัวลงใช่ไหม ขออยู่นะผมมา ฮะ ลงผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าครับพี่ลงผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าครับพี่ลงผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าครับพี่เอ้าอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้ลุนทำอะไรอ่ะเฮ้ย หมดได้คิวเลยอะไรเนี่ยโอ้โห สุดยอดครับผมสุดยอด ไอ้บ้าเอ้ยยิงใครไม่ตายเลยทีนี้ แล้วไก่ยังไงครับทุกคนนะต้องโทษใครหรอก โอ้โหไอ้เชี่ย แต่มันก็ต้องเป็นแบบนี้วะเนี่ยเล่นอย่างกากเลย ผมเล่นอย่างกากเลยทุกคนโอ้โหตายทุกเกม ไอ้เหี้ย ก็ท้อเลยว่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โห สวย บ๊ายบายเลย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณนะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่มาขอแก้มือหน่อยแล้วกันบ้า ใครจะบ้าตายบ้าขนาดนั้นวะ ฮะ ไม่ใช่เรานะ ดู โถ่เอ้ย จะได้บ่ล่ะวะไอ้ช่าขอเจอหน่อยว่า ขอเจอหน่อยว่ะเพื่อน นะ ถ้าไปขอเจอหน่อยสิ คืออยู่ไหน ไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะมาให้เรายิงหน่อย เกมอะไรแดงๆแบบนะไปดูกัน นี่ไงเป็นอะไรแดงๆอ่ะเฮ้ยอย่าไปไฟว่ะเฮ้ยอุ้ยแดงๆเลยอู้ แบบนั้นเราชอบนะ แบบนั้นเราชอบมากเลยนะทุกคนนะ เราไม่ได้เป็นบ้านะผมนี่คือ skill play อย่างหนึ่งของเราแล้วกันนะครับ นะ มาเถอะว่ามาเถอะว่าไอ้เหี้ยอยู่ไหนแล้ววะ ไปตายไหนกันหมดแล้ววะ ย่าไม่ไหวแล้ววะโอ้โห แล้วครับเนี่ย นะไอ้บ้าเอ้ยไปไหนหมดแล้ววะเอ้ย หายหมดเลยอะครับน้องๆโอ้แบบนี้ไม่ไหวป้า อยากตกมากเลยอะแต่เราไม่เจอใครเลยเนี่ยโอ้โหนะไอ้บ้าเอ้ย ปักเจ้าไว้ก่อนนะปักเจ้าไว้ก่อนนะฝีมือไม่ต้องนะฝีมือไม่ต้องเดี๋ยวเพื่อนแบกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ไหวชิวอยู่แล้วไหวชิวอยู่แล้วเพื่อนแบกเพื่อนแบกนะ
ไปตรงนั้น
เพื่อนแบกอะไรกันเราไม่ต้องเราไม่ต้อง เราไม่ต้องนะให้เพื่อนแบกอยู่ไหนวะไอ้ช่า โอ้โหเพิ่งรู้ได้ว่าเราไม่มียาเนี่ยทุกคน เยอะ
ไปตรงนั้น
ฝากดีไปหน่อยวะโทษโทษโทษ แค่นั้นก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องอะไรเลยนะคุณ กี้เห็นอะไรแบบๆอ่ะ กี้อะไรแบบๆว่ะ ใช่หรือเปล่านะ ไม่ใช่ศัตรูหรือเปล่าไม่น่าจะใช่เนาะ ไอ้บ้าเอ้ยนะครับ ก็เพิ่งกลับมาเล่น แล้วก็ยังไม่มีอะไร skill play อะไรมากขนาดนั้นนะยังเดือดดาๆก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ ขอโทษจริงๆนะครับที่เดือดดาๆนะครับนะ บ๊ายบาย โอเคตรงไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเพื่อน อุ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ย กูโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโอ้ช่วย
ขอบคุณนะ
ช่วยช่วยช่วย ไม่ไงโดนไปดิไม่ไงโอ้โหโถ่เว้ยไอ้ดิ ไอ้นี่ ทำแบบนี้กับเราได้ไงวะไอ้นี่ มันมีสองกล่องนี่หว่าเราก็เอาดิเออรออะไรล่ะโถ่เว้ย มาดิน้ามี15กล่องอะจังหวะนี้ใครอะ โดนเจ็บจัดเจ็บจัด เจ็บจัดเจ็บจัดนะ เรามีโดนเรามีโดนเรามีโดนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย โอ้โห ไอ้บ้าเลย ทำไมเราเล่นดึกขนาดนี้วะ เออยิงมันเพื่อน ชิบหายแล้วจังหวะนี้โอเคสวยฮะ โอ้โห ชิบหายแล้วเฮ้ยกระโดดดึงหัวว่ะประตือ เนี่ย นะ เฮ้ยเกือบตายเหี้ย ตรงไหน
ไปตรงนั้น
เพื่อนกลับเหรอโอเคจัดไป จัดไปครับเพื่อน เฮ้ย เอาดิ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  เดี๋ยวว่านะรถมารถมารถมา เฮ้ยมาดิ สลัด ไหนอยู่ไหน โอ้โหสุดยอด กระดือกระดือไอ้เหี้ย ชุบก่อนละกันไอ้เหี้ย ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนละ ใจเย็นๆกำลังไป บายกำลังมาเนี่ยเพื่อนโอ้ ที่ไปไหนวะ โดนโดนโดนเพื่อนเราอย่าโดน ไอ้โดนไอ้โดนไอ้โดน ไปเดี๋ยวเราจัดให้ครับเพื่อน คือทางนั้นมีคนไอ้เหี้ยเลย แตกหนึ่ง
Double kill. Triple kill.
มาดิ โอ้โหพี่มันตึงอยู่แล้วน้องนะ จะอะไรประสบกับพี่เนาะโอ้โหคิดได้ไงวะใช่เก่งจะตายอยู่แล้วนะ โคตรพลิ้วอ่ะโคตรพลิ้วอ่ะ โคตรพลิ้วอ่ะน้อง ไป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  เนี่ยซื้อชิปแป๊บ เราซื้อชิปแป๊บเจอคนไงไหนเราเจอคนไงตรงไหนวะ
ไปตรงนั้น
อุ้ยไอ้เหี้ยชิบหายกูโดนซ้ำ ไอ้เหี้ยสุดยอด เพื่อนคงจะด่าไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นกากชิบหายเลย ด่าตัวเองนะไม่ได้ด่าใคร
พบศัตรูแล้ว
เหี้ยเอ้ย
ไปตรงนั้น
ไม่ได้เลยโอ้โห
ไอ้สัสชิบหายอยากจะบ้าตุยจ้าเพื่อนเอาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาหน่อยเอาเลย เออตัวเดียวเอาอยู่แค่นั้นแหละ เรียบหายชิบหายเพื่อนคนนี้ไม่ไปไหน ไม่เข้าหัวไปฟักเกอร์แตกหนึ่งครับจังหวะนี้ยังไงยังไงดีฮะจังหวะนี้ปาระเบิดมาแปลงเป็นลิงแล้วจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บโอ้โหจะตายจะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วจะตายแล้วตายแล้วเฮ้ยจะตายแล้วจังหวะนี้อุ้ยมี skill เรียบร้อยเพื่อนเรานี่ตึงสุดๆฮะ แต่จังหวะนี้ตัดภาพมาเบอร์4ครับยังไงฮะ ยังไม่จบฮะไฟนี้ต้องปาระเบิดเช็คก่อนนะครับ ปาระเบิดเช็คไปแล้วยังไงฮะจังหวะนี้โดนหรือเปล่าโดนไหมนะ โดนไหมนะทุกคนจังหวะนี้ปาระเบิดไปโดนนะโดนโดนแล้วยังไงเจอยิงยิงลากหัวเรียบร้อยครับ พามาเบอร์4ครับไว้ลงไปแล้วลงไปช่วยเบอร์2ครับเบอร์2ก็ตึงเอาเรื่องครับตึงเอาเรื่อง11 kill กันแล้วนะจังหวะนี้เบอร์4แอบเปิดไปก็ไม่ได้ครับจังหวะนี้เหลือ3ตัวสุดท้ายแล้วเจอโดนไงแล้วเปิดโดนแล้วโอ้โหมวนยิงโดนนะเรียบร้อยเลยจังหวะนี้ยังไงเบอร์4จังหวะนี้เบอร์4จะยังไงครับผมนะไอ้เหี้ยจังหวะนี้ยิงไว้ก่อนปั๊บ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 โอ้โหไม่โดนว่ะ ปั๊บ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  ยิงครับปั๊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 บโอ้ยจังหวะนี้เบอร์2ยังรอดเบอร์2ยังรอดฮะตัดภาพมาเบอร์2ครับเบอร์4พยายามเจาะอยู่แล้วเกือบตายครับ วิ่งเข้าไปด้านในไงจังหวะนี้เบอร์4พยายามอยู่ครับปาผมปาไปยังไงเฮ้ยเฮ้ยเบอร์4โค้งมาจังหวะนี้โดนลากหัวแย่แย่แล้วครับจังหวะนี้นะเบอร์4เข้ามาได้ไงครับ
จบอันดับ3ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็บวกที่52ด้วยไงนะ <laughs> นะครับบวกที่52ด้วยไง โอเค ก็ พอกันนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมได้นะครับผมนะก็ พัด <coughs> คลิปต่อไปก็จะเป็นเส้นทางสู่ Epic Heroic นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าไปก่อนละครับ